มาเมื่อกี้เช้าไปหน่อย โม้เช้าไปหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูสวนหลังของคุณตาคุณยายนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน มารอบแรกเมื่อกี้มันเช้าอยู่นะครับ <clears throat> เดี๋ยวจะพามาดูนะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ เนี่ยดู นี่ ทุ่งนา ทุ่งนา คอยดูนะ เดี๋ยวพาไปดูทุ่งนาคุณตาคุณยาย นี่ชีวิตพอเพียงนะครับ อยู่บ้านมีที่นาประมาณ 4 ไร่ มีที่นาประมาณ 4 ไร่เนาะ ปลูกผัก ความสุขคุณตาคุณยายนะครับ ผู้มีน้ำใจนะครับ ให้ผมอาศัยนอนหนึ่งคืน <coughs> นี่ ปลูกผักครับ ทุ่งนา ไหนเลิกจากทำนาก็ปลูกผัก มีความสุข ท่านก็ปลูกผัก ปลูกอะไร นี่นั่น เช้ามาอากาศสดชื่นนี่ 6 โมง เมื่อคืนผมนอนตี 3 ตี 3 นั่งตัดต่อคลิป ตี 3 นอนเสร็จ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ง่วงนอน ตื่นเช้ามา 6 โมงเช้า ตื่นมา ผมพักนอน ผมนอน 2 ชั่วโมง ผมก็โอเคเลยนะ ผมก็มีความสุข ว่าอะไรตื่นมาอยู่บรรยากาศเนี่ย อยู่บรรยากาศเนี่ยตอนเช้า <coughs> มันสดชื่นนะ อยู่ต่างจังหวัดอะ นอนแค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็ตื่นมาก็ไม่งอเงียเลยนะ อากาศก็หายใจแบบสดชื่นมาก เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูสระ นี่แทนที่จะทำนาถูกปะ ก็เนี่ยจะทำนา ถามว่ามีอะไรไหม ส่งต่อตลาด มีตลาดไหม มีตลาดก็ทำ ถ้ามีตลาดก็ปลูกกิน ปลูกแจก ปลูกอะไรก็ว่า ขายหน้าบ้านก็ได้ ถ้าไม่ขายอะไรก็ไม่เป็นไร ความสุข นี่ สงสัยแกจะทำเป็นศาลาน้อยละมั้งเนี่ย หน้าแล้ง ทำศาลาน้อย ไปดู นี่ ทำศาลาน้อยตรงนี้ ออกไปนั่ง หน้าแล้งก็สดชื่นนะ ที่นาแก อย่างนี้ก็โอเคนะเนี่ย มีน้ำมีอะไร เป็นศาลา สุดยอด สุดยอด นี่ทำเลตรงนี้นี่โอเคเลยนะเนี่ย เนี่ย คุณตาคุณยายนะ ตาคุณยายให้ผมนอน ผมบอกเลยโปรเจกต์ผมอะ ผมพูดเลย อ่ะ โปรเจกต์ผม ผมพูดเลยครับ วันนี้ คือวันเนี้ย เมื่อวานผมอะอยากจะทดสอบรถมอเตอร์ไซค์ เพราะว่ามันเหมือนมันเปลืองน้ำมันมากรถอะ ก็เลยว่ามัน คือเขาก็เลยบอกว่าให้เติมเต็มถัง พอเติมเต็มถังแล้วก็วิ่งจนหมดอะ ดูว่าได้กี่กิโล ถ้ามันวิ่งน้อยเนาะ ก็มาหารดูว่า ถ้าเขาบอกว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้วิ่งน้อยจริงๆอ่ะ แสดงว่ามันเปลือง ถามว่าหนึ่งถัง ถ้าวิ่งได้ 150 200 กิโล เปลืองไหม ถ้า 200 นี่เปลือง เพราะอะไรรู้ไหม หารก็น่าเติมเต็มถังก็น่าจะ125กว่าบาท มันก็ตก2บาทกว่า ถ้า2บาทกว่านี่มันเท่า07เลยนะ เท่า MT 07ผม แต่ถามว่ามันก็เปลืองไหม มันก็อาจจะเปลืองนิดหน่อยครับ ไม่ว่าเปลืองนิดหน่อยเพราะว่าผมขี่รถเร็ว ผมขี่ประมาณ80ขึ้น80 90 100ประมาณเนี้ยผมขี่มอเตอร์ไซค์น่ะ ก็บิดหมดปอก็แหละ <coughs> เนี่ยแหละ มันก็เลยว่าวันเนี้ยผมว่างด้วย ผมก็เลยอยากจะขี่รถเลาะเล่น ผมเลยว่าผมจะเริ่มจากการไม่มีเงินสุดเลย ขอยายมา200บาท เติมน้ำมันหมดแล้วเมื่อวานน่ะ เหลืออยู่50บาทได้มั้ง แล้วอย่างเงี้ยผมทำไงอ่ะ มันคือความสนุกของผม ผมเลยว่า พักหนึ่งคืน ค่ำไหนนอนนั่น นี่ไง ผมมานอนให้ดูแล้วนี่ไง ตายาย ผมขอตายายนอน น้ำมันผมแบตก็หมดเมื่อคืนน่ะ แบตก็หมดอะไรก็หมด ก็เลยขอ ในความสุข มันเป็นเกม มันเป็นสนุก ความสนุก ผมมันไม่ได้สนุกมาขนาดนี้ตั้งนานแล้ว ผมมาทำงานเยอะ กลางวันผมเลี้ยงลูก กลางคืนผมนั่งทำงานถึงตี 3ตี 4คุณเห็นว่าผมเลาะๆเละๆดิ คุณทำงานไม่เท่าผมหรอก กลางคืนเนี่ย3ทุ่มนะ 3-4 ทุ่มผมนั่งทำงาน ผมจะทำจนผมง่วงนอน ถ้าผมง่วงนอนเมื่อไหร่ผมก็นอน อ้าว ผมทำตี 3ตี 4ผมนอน ยังไง6 โมงเช้าลูกผมปลุกแน่นอนตื่นอยู่แล้วทั้งสองคน โดยเฉพาะบิ๊กบอส บิ๊กบอสจะปลุกทันทีเลย บิ๊กบอสจะปลุกเลย ปลุกพ่ออามตื่นตื่นตื่น เสร็จปุ๊บก็ค่อยไปปลุกพี่ชาย แล้วผมทำไง ผมก็อาศัยทำธุระ แล้วก็9 โมง หรือผมทำธุระเสร็จประมาณ 10 โมงครึ่งน่ะ ผมก็จะเข้ามาเลี้ยงลูก แล้วผมก็จะนอน นอนกับลูก ทำยังไงก็ได้ให้มันนอนเยอะที่สุดถึงบ่ายโมง ประมาณผมก็ได้นอนแล้วเนี่ย3 ชั่วโมง รอบแรกผมเก็บแล้วตี 4 ตี 4ถึง6 โมง2 ชั่วโมง แล้วก็ไอ้10 โมงถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตามลูกเลย ลูกอยากให้นอนเท่าไหร่ก็นอนเท่านั้น นอนกับลูก ตามนั้นเลย ผมเนี่ย ผมทำมาแบบเนี้ย ผมทำมาแบบเนี้ย ตั้งแต่ลูกคนเนี้ยเกิดเลย ผมทำแบบนี้มา เนี่ย10 เดือน ผมเหนื่อยแบบนี้มา10 เดือนถามว่าเหนื่อยไหมผมไม่ได้เหนื่อย ผมไม่ได้บ่นคำว่าเหนื่อยเลย ผมมีความสุขมันลูกผม สมหวัง ทำไงอ่ะ ผมอยากมีลูก ผมอยากมีลูกอยากมีลูกมาก ผมอ่ะ เคยมีภรรยาคนหนึ่งที่นั่น แต่ผมไม่สามารถมีลูกได้เนาะผมอยากมีลูกมาก ผมก็เลยเปลี่ยนเมียเลย เปลี่ยนเมียเลย พอเปลี่ยนเมียปุ๊บนี่ลูกสองกันเนี่ย ขี่พากันขี่รถออกทริปขี่ยังไงไม่รู้ดิลูกสอง เออ นั่นแหละความสุขก็ยังบอกอยู่ว่าใครทำงานสู้ผมไม่ได้แต่ตอนนี้ผมกล้าพูดเพราะผมทำอยู่ 10 โมงถึง 11 โมงเอ้ย10 โมงถึงตามลูกเลยลูกก็น่าจะตื่นบ่ายโมงผมก็ได้นอนแล้ว3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงกับรอบแรกอีก2 ชั่วโมงผมก็นอน5 ชั่วโมงแล้วผมก็คิดแบบนี้ ตอนแรกอะผมไม่ได้นอนกับลูกนะผมนั่งทำงานลูกหลับเสร็จผมนั่งทำงาน ผมนอนวันละ2 ชั่วโมงโอ้ยผมไม่ไหวมันเหนื่อย มันเริ่มคิดไม่ออกมันเหนื่อยผมก็เลยเอาแผนนี้แทนพอแผนแบบนี้ผมมีความสุข แล้วล่าสุด เนี่ยก่อนผมจะถูกรางวัลที่2เนี่ย ผมไปทำบุญมาผมมูหลายที่เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปว่าผมทำอะไรบ้าง แต่ทีเนี้ย ผมอ่ะ <coughs> เอย <coughs> ขออภัยขออภัย คือผมน่ะ เฮ้ยพูดถึงอะไรเนี่ยลืมมันเนี่ย ผมไปมูมา แล้วพ่อก็เลยว่าจะให้ลูกอ่ะขึ้นมาขนของช่วยหน่อยจันทร์อังคารไอเนี่ยวันศุกร์เนี่ยเราต้องกลับบ้านให้มาขับรถให้หน่อยเพราะว่าเขาอ่ะ ไอตาไม่ดีผมเลยว่าผมมาทำงานแล้วมันมีงานด่วน ถ้าจะให้มาแม่ต้องมาเลี้ยงหลาน ผมจะได้ทำงานกลางวันมันจะแล้วกลางคืนด้วย ทำงานกลางวันกลางคืนมันจะได้เสร็จเพราะแม่ผมเกษียณแล้ว อ่ะก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันตอนเช้าแม่มาพร้อมพ่อ แล้วตอนเย็นนะแม่ก็กลับ มาเลี้ยงที่บ้าน ดูคุณตาดูคุณตานะความสุขนะตื่นเช้ามาน่ะแกบอกว่าไม่ไหวแล้วเมื่อคืนน่ะอำมาถึงตั้งแต่3 ทุ่ม พูดตั้งแต่3 ทุ่มยันคุณตาหลับ พูดคุณตาหลับ หลับตอนไหนเที่ยงคืนครึ่งคุณตาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวคุณตาจะตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไปทำอะไรรดน้ำต้นไม้ เขาก็ยังไม่เห็นเลยเนี่ยว่าแกทำอะไรเนี่ย ว่าแกทำอะไรเนี่ยแกว่าแกตื่นแต่เช้าที่ไหนได้ไอเราตื่นเช้ากว่า <laughs> คิดเอาแล้วกันว่าผมอ่ะผมพูดอ่ะผมนอนแค่ชั่วโมงหนึ่งผมมีความสุขได้แค่นอนอ่ะ10 นาที5 นาทีผมก็คือนอน <laughs> นั่นแหละพอดีผมมาต่อ ผมก็เลยทดลอง พอให้แม่มาเลี้ยงหลานตอนเช้า ตอนเย็นผมก็ได้ทำงานแล้วทั้งเช้าทั้งเย็นแต่ผมก็อู้หน่อยนะว่าผมถูกรางวัลที่2ผมก็ไปขึ้นรางวัลผมก็ดีใจนู่นนั่นแล้วก็ทำคลิปน่ะทำคลิปไอ้นั่นน่ะ ไอ้รถไฟฟ้าไอ้ผมได้หัวชาร์จมาผมได้รางวัลมา ได้รางวัลมาฟรี ผมก็เลยยังไม่ได้ลองอ่ะปีนึงผมไม่ได้ลองผมเอาวันนี้แล้วกันเสร็จแล้วสนุกมันเรื่องสนุกอันนั้นก็เรื่องสนุกทั้งวัน เราได้ไหมได้เราได้จริงๆอันนั้นน่ะ อ่ะตอนนี้ว่า แล้วเมื่อวาน ก็ไปทำธุระกันนั่นแหละที่เต่างอย <coughs> ผมก็ได้ของดีมาอีกนะที่เต่างอยผมได้ของดีมาแต่ว่าผมอ่ะจะโพสต์วันที่ อันนี้วันที่อะไรไม่รู้ ผมจะโพสต์วันที่30แล้วกัน โพสต์วันที่30ไอเดือนมกราเนี่ยผมจะโพสต์วันที่30ผมได้เลขไหเต่างอยมา จากเงินคนที่ถูกรางวัลที่2งวดเมื่อกี้ เนี่ยผมจะมาแจกโชคอ่ะ คือผมไม่ขออะไรผมขออย่างเดียวคือคุณถูก คุณต้องทำงานคุณต้องแบ่งเงิน 10% ไปทำบุญเอาเงินให้พ่อให้แม่ก็คือทำบุญแล้ว เอาเงินไปติปให้สาวๆก็ทำบุญเหมือนกันทำบุญแจกเงินทำบุญ เฮ้ยอันนั้นนะล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นขำๆต้องให้พ่อให้แม่ต้องผู้มีพระคุณ เขาถ้าเขาได้รอยยิ้มนี่นั่นอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นผมขออภัยนะครับเมื่อกี้ตัดออกได้ไหมเนี่ย พอดีว่าเดี๋ยวเมีย ดูเดี๋ยวเมียดู <coughs> ก็ได้ของดีมาแต่ผมจะไปโพสต์วันที่30นะครับ ถ้าผมลืมเนาะ ก็มาเม้นผมได้ว่าวันที่30ยังไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวผมจะได้สะกิดแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาแจกโชคแจกลาภให้นะครับ คือเป้าหมายของผมคือผมจะพาแม็กอภิสิทธิ์ มาเจ้าปู่บ้านห้วยม่วงให้ได้ ค่าตัวเท่าไหร่ผมจะสู้นะครับผมจะเก็บสะสมเรื่อยๆเนี่ยถ้าครบเมื่อไหร่เนี่ยผมจะพามาแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อาจจะเป็นเนี่ยโชคดีงวดนี้งวดที่1 กุมภาเนี่ย หรืออาจจะเป็น16หรือจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ถ้าเทวดาเขาอยากทำบุญกับผมเนี่ยอยากทำบุญเนี่ย ผมมาพูดอะไรผมทำตามตอนเนี้ย พูดอะไรปากผมศักดิ์สิทธิ์เสียงดังฟังชัดชัดเจนผมทำบัญชีให้เทวดาเลย ให้เทวดาเลยว่าเงินที่ได้มาเนี่ย200,000ผมทำอะไรบ้าง ถ้าใครอยากขอดูก็ดูได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยผมจ่ายอะไรบ้าง อ่ะต่อทีนี้ขับรถมาก็เถียงเรื่องก็คุยกันน่ะผมบอกแม่ว่าเอ้ยมึงพูดเยอะกูเมาโค้งด้วยเมาลูกชายพูดด้วยก็เลยบอกว่า รู้ไหมทำไมลูกถึงต้องพูดเยอะขับรถแล้วมันง่วง บอกนั้นลูกของเงียบแล้วกัน เงียบ10 นาที20 นาทีก็เลยว่าโอ้ไม่ไหวเว้ย ง่วงนอน <laughs> พอไม่ได้พูดเสร็จปุ๊บง่วงนอน <laughs> ก็เลยโอเคเขาก็เลยบอกว่าแล้วก็พูดก็ได้เดี๋ยวมันเกิดนั่นนะ ก็เลยว่านั่นก็ให้อำพูดเหมือนเดิมแล้วกันแต่เบาเสียงลงนิดนึงโอเค เอาเบาเสียงลงนิดนึง ก็เลยขับรถลงมาก็เลยว่าแม่ก็เลยพูดเองแม่บอกว่าเอ้าก็เดี๋ยวต้องไปเลี้ยงบิ๊กบอสไง หรือไม่ให้เลี้ยงก็เอ้าเลี้ยงเหรอเลี้ยงก็ดีโอเคแสดงว่า3 วันที่ทำลองทำดูเนี่ยแม่โอเคแม่มีความสุข แล้วมันความเป็นไปได้เนาะตอนเช้าก็มาส่ง ตอนเช้า ก็มากับพ่อหรือไม่ก็ หรือว่าตอนเช้าก็มาส่ง แล้วก็ตอนเย็นก็กลับพร้อมพ่อ เพราะว่าไอ้บ้านกับไอ้ ที่บ้านผมเนาะกับไอ้ที่ทำงานน่ะกับของพ่อเป็นทางผ่าน คือมันสะดวก ทีตอนนี้ เขาบอกเดี๋ยวเขาไปเลี้ยงเองผมดีใจแล้วนะอย่างน้อยอะผมอะจะได้ทำงาน ผมก็เอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยกลางวันผมนั่งทำงานกลางคืนผมตัดต่อคลิปก็ได้ ผมก็ตั้งลงช่องผมเนี่ยช่อง YouTube เนี่ยวิถีไบเกอร์พ่อลูกอ่อนเนี่ย กลางคืนผมไม่ได้ทำคลิปผมไม่ได้ทำตามฝันโอเค ถ้ามีคนมาช่วยเลี้ยงลูกเนี่ยผมก็จะได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำเนี่ยเหมือนวันนี้แหละผมว่างแล้วเนาะ1 วัน กับภารกิจผมหนึ่งที่ผัวผมจะไปแจกรางวัลที่2กับใครแจกที่ไหนจังหวัดอะไร ตอนนี้ผมอยู่บ้านป่าเม็กนี่ ป่าเม็ก บ้านเธอพอป่าเม็กบ่ บ้านเพอนี่นะ อ๋อบ้านนาหนองแคน นี่ต้องขอบคุณตาคุณยายนะเนี่ยผมไม่เหลือเงินอยู่50 บาท นี่มาขอนอนกับเขานี่เนี่ยอันนี้ท่านเกษียณแล้วท่าน ไปอยู่เยอรมันมาหลายปี นี่กลับมาอยู่บ้านแกบอกว่าตื่นเช้ามา ปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ย ความสุขวัยเกษียณมีบ้านหลังน้อยๆนะ เนี่ยมีความสุขนะตื่นมาวิวสวยงามหรือวิวหลักล้านน่ะเดี๋ยวทำศาลาตรงนี้ให้เนี่ยทำศาลาตรงนี้ก็ ว่าไอเอาลูกมานั่ง กินเหล้ากินเบียร์โอ้ยสบายเปิดร้านอาหารยังได้เลยเนี่ยเชฟจากเยอรมันนี่ มันไม่ใช่ไหนเนี่ยไอ้ทางเนี่ยทางระหว่างเนี่ยนิคมคำสร้อย นิคมคำสร้อยทะลุหนองสูง มันถามว่านี่ไหมคนน่ะถ้ามันถูกใจอ่ะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอ่ะเขาก็ไป
ทะลุเลยนกทา
เนี่ย
ออกเลย
ทำนี่ทำครัวหนึ่งเนาะแล้วก็ทำศาลาลงไปปุ๊บนี่ทำศาลาไปนี่ ก็เปิดสักนิดหน่อยก็ได้เดี๋ยวพ่อก็ขายยา ขายอาหารทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้วเชฟเยอรมันน่ะ ทำกับข้าว ก็ขายของไป คุณแม่ก็คุณยายอ่ะก็ขายของไป เก็บเงินอย่างเดียวคุณแม่น่ะ เนี่ยความสุขนะเอร้านอาหารก็ได้นะเอาลงไปนิดนึงแล้วก็นั่งชิวโอ้ยเดี๋ยวเขามาถ่ายรูปนะวิวสวยเลยตรงเนี้ย300 300เอ้ยไม่300อ่ะ180 องศา น่ะ ทำตัวนี้ก็ได้ถามว่าถ้ามันสวยเนาะถ้ามันสวยนี่ อยู่ที่ไหนอ่ะคนก็มันก็ไปถ้ามันอร่อยนะ แล้วถ้าวิวมันได้เดี๋ยวนี้คนก็ไป เอา นี่ขอบคุณนี่ขอบคุณ คุณตาชื่อว่าอะไรครับนี่ ฮะเชฟเยอรมัน หันมาเว้าเด้อแน่เฮ้ย ความร่วมมือแน่เฮ้ย นะ ตอนนี้ต้องขอบคุณนะนี่ ที่ผู้ให้ที่นอนนะนี่ เหลือเงิน 50 บาทนี่ ผมคิดว่าจะนอนวัด โปรเจกต์ 1 วันของผมนี่ แต่คุณตาบอกว่า นอนบ้านตาก็ได้เนี่ย เห็นน้ำมันก็หมด แบตก็หมด ก็ขอนอนนะ ท่านก็ปูเสื่อปูอะไร โอ้ย นั่งคุยกันน่ะ เมื่อคืนน่ะ นั่งคุยกับผมนี่ ผมไม่ได้เมาเลย เมาไหม ผมก็ 40 ขวดเล็กนิดนึง แต่ว่าผมมันมีความสุข ผมไม่ได้ดีใจนะ ผมถูกรางวัลที่ 2 น่ะ ผมรวยความสุขตอนนี้ ครอบครัวมีความสุข ดีใจอะไรล่ะ ถูก 200,000 ได้อยู่ 20,000 <laughs> มีให้พ่อ 50,000 ให้เมีย 40,000 ให้ลูก 5,000 คนละ 5,000 ถมที่ 5,000 อ้าย หมด แต่ไม่เป็นไรครับ เงินได้มาเราก็แบ่งตามบัญชีที่ผมบอกนั่นแหละ เบิ่งเอานะ มีความสุขนะคุณตา ตอนนี้ก็ 16 วิแล้ว อ่ะ เอา ตอนนั้นก็ปิดคลิปก่อนบัดนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ มื้อเช้า ถ้าผมจะไปแจกอะไรเนาะวันนี้ เงินรางวัลที่ 2 ผมนี่ จะไปแจกที่ไหน จะไปให้โชคใคร อย่ามาขอผมนะครับ ถ้าเจอหน้าผมนี่ อย่ามาขอผม ถ้าขอผม ผมไม่ให้ ผมบอกเลย ผมไม่ให้ ผมไม่ได้หยิ่ง ถ้าผมถูกโฉลก ผมให้เลย อย่าขอผม ถ้าผมก็คุยถูกคอ ผมให้เลย ให้โชครางวัลที่ 2 คุณซื้อไปนี่ถูกหวยแน่นอน เพราะอะไรรู้ป่ะ ผมอธิษฐานแล้ว แต่คุณน่ะต้องมีความซื่อสัตย์นะ คุณได้เงินเท่าไหร่ก็ตาม คุณต้องแบ่ง 10% เพื่อที่จะทำบุญ ประมาณนั้น ผมจะไปที่ไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ อย่าลืมนะครับ นาอำกาฬสินธุ์ จะไปแจกที่ไหน จังหวัดอะไร รอติดตามช่องวิถีไบค์เกอร์พ่อลูกอ่อน แล้วก็เฟซบุ๊กผมเลย นาอำ ปิยพงษ์ ว้าว